สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหลิงหลิงจะมา
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลีนและน้องหลิงหลิงนะคะ ในช่องณรินทร์ ชาแนลค่ะ ไม่ได้พบกันนานแล้วนะลูกเนาะ
ค่ะ
วันนี้น้องหลิงหลิงจะมาทำอะไรคะลูก
รดผักค่ะ
วันนี้น้องหลิงหลิงจะพามารดผักนะคะ มาดูผักสวนครัวที่น้องหลิงหลิงกับลีนปลูกกันไว้นะคะ ปลูกไว้กินเองนะคะ จะมีผักบุ้งผักขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็ยอดมะระค่ะ แล้วก็ปลูกดาวเรืองผสมใส่กับผัก เดี๋ยวมาดูผักของน้องหลิงหลิงกันนะคะ กับลินที่ปลูกไว้กันค่ะ อืม อันนี้เป็นดาวเรืองนะคะ ผสมใส่กับผักบุ้ง
มามีเอาน้ำให้หน่อย
แล้วส่วนนี้ต้นกล้ายังเล็กอยู่นะคะ เป็นผักขึ้นฉ่ายนะคะ เราปลูกเองธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ใส่ยาใส่อะไรนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติเลย แค่ใส่ปุ๋ยคอกเฉยๆค่ะ
เธอเด็ดหน่อยได้ไหม
ฮะ เด็ดหน่อยนะคะลูก ถอนหญ้าค่ะ อย่าไปถอนต้นผักค่ะลูก เดี๋ยวถอนหญ้าด้วยค่ะลูก ถอนหญ้าออกให้มันนะคะ อืม
มันจะได้มีแต่มีแต่ว่ะ
ค่ะ ปลูกไว้กินเองแบบธรรมชาตินะคะ
มันจะได้มีแต่เพื่อน โอ้ย
ประหยัดตังค์ซื้อค่ะ ผักสวนครัวไว้กินเอง
ดูที่มีรากมัน
ไหนน้องลิงถอนหญ้าเป็นไหมคะ
ดูหนูถอนรากด้วย
ถอนหญ้าค่ะ ถอนหญ้าออกค่ะลูก ถอนเป็นไหมคะ ไหนบัวรดน้ำหนูอันไหนคะ ไหนหนูจะรดน้ำต้นไม้ในบัวรดน้ำ
สีชมพูค่ะ
อ๋อ บัวรดน้ำสีชมพูด้วย จะรดน้ำช่วยแม่นะคะ วันนี้
หนูจะถอนราก
ถอน ถอนตรงนี้สิคะ ถอนตรงในแปลงผักสิคะ ลูกถอนหญ้ารู้จักหญ้าไหมเนาะ หรือจะถอนต้นผักคะลูก
นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะทำเป็นไหมคะลูก
นี่ไงในนี้ นี่ถอนราก
อ๋อ ถอนราก
อันนี้เป็นรากมันสีดำๆมันจะ
รากอะไรคะลูก
รากของมันเป็นต้นผัก
ต้นหญ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ผักค่ะ
มันเป็น มันเป็นหญ้า และถ้าเรารดน้ำมันมันก็จะเรียนติดโตตอนตอนมันยาวขึ้น
เหรอคะ
รากมัน
อ๋อ
อืม
นี่นะคะ ผักที่ปลูกไว้กินค่ะ ไม่ได้ปลูกเยอะเลยค่ะ ปลูกแค่นิดเดียว
แม่อันนี้รากอีกแล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นยอดมะระนะคะ
รอดมาละ อันนี้ดาวเรืองใช่ไหม
ค่ะลูก
อันนี้ต้นดาวเรือง
อันนี้ยอดมะระค่ะ
เย็นไป จับต้นดาวเรืองได้ไหม
อันนี้จะเป็นผักบุ้งผสมปลูกใส่กับต้นดาวเรือง
หนูจะเอาไปโชว์แม่ด้วยแต่มดมันเยอะ
ไหนคะ
ดอก
นี่เหรอคะลูก
ทางนี้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวน้องหลิงหลิงจะพาไปรดน้ำผักกันนะคะ เดี๋ยวตามน้องหลิงไปนะคะ ไหวไหมล่ะคะลูก
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
ตัวเล็กนิดเดียว นะคะให้รดผักไหนได้แป้งเลยคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรดช่วยกันนะคะ กับน้องหลิงหลิง เดี๋ยวรดช่วยกัน
ของหนูจะประหยัดน้ำหน่อย
ประหยัดน้ำเนี่ยเหรอ
ของแม่ประหยัดน้ำไหมของหนูประหยัดน้ำ
อ่า
ตอนน้ำหมดอ่ะ
ว้า
น้ำหมดขอน้ำหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแม่ไปตักให้
<laughs>
เดี๋ยวแม่รดก่อน
หนูประหยัดน้ำ หนูก็ประหยัดน้ำนิดหน่อย น้ำหมด
เดี๋ยวนะคะ
ประหยัดแต่น้ำ ประหยัดน้ำนะ เทียนเทียนเทียน ประหยัดน้ำเยอะๆ
เฮ้ย <laughs> ประหยัดได้ไงล่ะน้ำที่สระลูก น้ำสระเราตักที่สระ
อ้าว
น้ำฝนค่ะ
น้ำฝนแม่ไปตักให้อีกหน่อย
ตักจากสระน้ำฝน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่ตักขึ้นมาให้นะคะ หนูรอรดน้ำนะคะ มารดแปลงนี้ให้เสร็จอีกค่ะ
อันนี้ดาวเรือง
ข้าวเดือง
พี่พี่ดาวเรือง แล้วช่วยหนู
รดน้ำช่วยกันนะคะ แม่กับลูก
อ่าไม่น้อยน้อยอยู่นะน้ำ เฮ้ยขอน้ำหน่อยพี่ ขอน้ำสักหนึ่งทีหน่อย มันจะได้จะเรียนเตโต
<laughs> อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องลิงรดน้ำผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะ
กับลินค่ะ
ขอน้ำหน่อย
เราจะตักน้ำจากสระนะคะ ตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆกับแปลง ผักนะคะ
มารถอีก
อ่ะ
นะไปเด็ดต้นหญ้า
ไปไหนนะคะ ไปถอนต้นหญ้าอีกแล้วคะลูก
ต้นหญ้ามันยังไม่มีเหลือน้อยอยู่
โอ้ ไปถอนหญ้าต่อแล้วน้องลิงหลิง ขยันจริงนะลูก อ่า ถอนหญ้าแล้ว โอ้ย ลินกับน้องลิงหลิงขอฝาก ช่องณรินทร์ ชาแนลด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตาม วันต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามช่องณรินทร์ ชาแนลด้วยนะคะ ติดตามชมลินกับน้องลิงหลิงด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องลิงหลิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ